เฮ้ยทำไรนี่วัยรุ่นไม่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 ผมทำอุปกรณ์ครับ ติดเกมเบอร์นี้ไม่จะตบซะดีๆมาพวกป้าพวกป้าพวกป้าแปลงร่างแต่ไม่ได้แปลงบนเร็ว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 โอนแบบวัยรุ่นอุปกรณ์ต้อง LAWABUX จำหน่าย Robux แบบ ID Pass เลยจะเยอะต้อง VIP Summer ไก่ตัน Blox Fruits คิงพีราคาถูกถูกและบริการกดผลรับฟาร์มกด game pass เกมต่างๆก็มีเช่นกันสนใจกดลิงก์ด้านล่างเลยนะวัยรุ่น
เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับในเบรูนะครับผมนะวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับข่าวสารดีๆหรือว่าเป็นช่องทางนะที่ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถเลือกซื้อผลปีศาจได้อย่างราคาถูกมากๆนะครับแล้วก็คุ้มค่าด้วยนะครับกับเงินที่เราจะเสียไปนะครับคือถ้าเกิดว่าเราไปเติมเองเนี่ยเราก็จะต้องเปย์ไปในปริมาณที่เยอะมากนะครับแต่ถ้าเราเติมกับช่องทางนี้นะบอกเลยว่าคุณผู้ชมจะ ได้เงินคืนไม่ใช่ได้เงินคืนหรอกก็คือเราจะออกเงินไปน้อยกว่าที่เราจะต้องไปเติมเองนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งผลปีศาจที่ผมจะซื้อให้ดูในวันนี้นะครับนั่นก็คือผลปีศาจที่มาใหม่นะครับสำหรับ Update 15 หมดเลยนะผมสำหรับ Blox Fruits นะใครที่เล่น Blox Fruits ก็ดูคลิปนี้แล้วแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะถ้าเพื่อนเราเล่น Blox Fruits เช่นกันนะครับก็เผื่อเพื่อนแบบอยากไปผลปีศาจอะไรเงี้ยหรือว่าอยากซื้อผลปีศาจให้เราอะไรเงี้ย ก็สามารถใช้ช่องทางนี้ในการเติมได้นะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับว่า ผลปีศาจเนี่ยราคาเท่าไหร่กันบ้างแล้วก็มีผลอะไรบ้างนะครับเพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกแหละตั้งแต่ Update 15 มาแล้วผมไม่ได้เข้าเลยนะครับอันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่ได้เข้ามานะครับก็ <laughs> ผลที่เพิ่มมาใหม่นี่ไงนะครับไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยนะครับนั่นก็คือผลกิโลใช่ไหม 10,000 กิโลนะเดี๋ยวขอดูหน่อยนะว่าราคาเท่าไหร่220 Robux ครับผมเดี๋ยวเราได้ดูราคากันนะครับว่าราคากี่บาทกันแน่นะครับมีผล spin ด้วยนะครับก็2ผลนี้นะครับเราเคยเห็นมาแล้วใน One Piece Legendary นะครับ นี่ครับผล โมเดลนกนะครับ Falcon นะผมนะFalcon นะครับ Falcon กี่บาท650นะครับคุณผู้ชมครับ ต่อมาผมต่อมา ผมผล diamond ครับผมนะผลเพชรก็เคยมีใน One Piece Legend แล้วเหมือนกันนะครับ 1,000 Robux ครับผมคุณผู้ชม ต่อมาครับผมผล love ครับผมผลใหม่นะ ผลใหม่ 1,150 Robux มีผลอะไรอีก ผลดอผลประตูผลประตูเหรอ ผลประตูของใครวะในการ์ตูน ถ้าใครมีข้อมูลก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันผมไม่คุ้นเลยว่ะผลประตูอ่ะมันดีเปล่าวะ แบบเปิดประตูมิติเหมือน Space Jam อะไรอย่างเงี้ยของธานอสอ่ะใช่หรือเปล่า 1,400 Robux ครับผม มีผลอะไรอีก น่าจะ ผลสุดท้ายแล้วนะผมน่าจะเวนอมเนี่ยใช่ไหมโอเคครับหมดครับผลเวนอมนะครับอยู่ ก่อนผล control เนี่ยแสดงว่ามังกรก็ยังโหดกว่าอยู่ยังค่ำใช่ไหมล่ะราคาก็นะครับมันน้อยกว่ามังกรไงผลพิษนะครับผมผลพิษไฮดรานะครับ ดูสิราคาเท่าไหร่โอ้ 2,450 Robux ครับผมซึ่งเดี๋ยวผลทั้งหมดที่ผมได้กล่าวไปเมื่อกี้นะครับผมจะซื้อหมดเลยนะครับแล้วก็รวมยอดให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าราคากี่บาทถ้าเกิดว่าใครจะเติมตามนะครับก็สามารถเติมได้เลยครับผมนะโดยช่องทางที่ผมจะสอนคุณผู้ชมเติมนะครับให้ได้ราคาคุ้มที่สุดนะครับกับผลใหม่ Blox Fruits อัปเดต15นะครับนั่นก็คือแท้แดมเจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยครับผมนะ LAWABUX ครับผมนะ ให้บริการเติม Robux กดผลปีศาจกด game pass เกมต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับที่เขามีใน list รายการไว้นะครับซึ่งเป็นราคาที่คุ้มมากๆนะครับสำหรับใครที่เข้ามาในเว็บครั้งแรกนะครับยังไม่สมัครสมาชิกสามารถกดสมัครสมาชิกได้นะครับนะตอนแรกคือมันจะให้เราสมัครสมาชิกนะครับเราสามารถ login กับ Facebook ได้เลย หรือใครจะสมัครเป็นแบบโดยตรงแล้วก็ยืนยันผ่านอีเมลก็ได้เช่นกันครับนะตอนนี้ผมได้สมัครเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการเติมเงินให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับคือก่อนเราจะซื้อเราต้องทำการเติมเงินก่อนแต่ก่อนจะเติมเงินก็ไปเล็งราคาก่อนด้วยก็ดีเช่นกันนะ เหมือนว่าราคาผลปีศาจที่เราจะเอาเนี่ยมันเท่าไหร่บ้างอะไรเงี้ยเราจะได้เติมถูกใช่ไหมหรือใครจะเติมแบบ เยอะๆไปเลยก็ได้ทีละ500ทีละ 1,000 2,000 3,000 ว่าไปนะครับก็เดี๋ยวเราเลื่อนลงมาดูนะครับผลใหม่เนี่ยจะอยู่ด้านหน้าหลังนะครับหน้าที่2นะครับก็กดหน้าที่2ไปนี่ครับเห็นไหมเรียงเลยนะครับก็30นะครับ30บวก50นะครับบวก85บวก125บวก155แล้วก็บวก185แล้วก็บวก310นะครับเดี๋ยวผมลองคำนวณให้ดูคร่าวๆนะครับ30บวก50 85 125 155 185 310โอเคครับอ๋อผมบวกผิดข้างล่างนะครับ310นะครับไม่ใช่210เดี๋ยวผมขอบวกเพิ่มไปอีก100นึงแล้วกันนะเพราะว่าผลพิษเมื่อกี้ผมโกงมันไป100นึงนะครับโอเค <laughs> เป็น940นะครับใครที่อยากซื้อผลใหม่ทั้งหมดนะครับจะอยู่ในราคาที่940 บาทซึ่งบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับถ้าเติมเองไม่ได้แบบนี้นะเราจะได้ไม่ครบทุกผลนะ910อ่ะแล้วก็สำหรับใครที่อยากได้ผลพระด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผลพระมัน awake แล้วไงผู้ชมครับสามารถ awake ได้ก็สามารถจับจองกันได้ในราคา220 บาทเช่นกันนะครับราคาที่คุ้มมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเติมเงินเข้าระบบนะครับ920 บาทนะครับโดยการที่กดคำว่าเติมเงินนะครับ แล้วก็กดที่ True Money Wallet Gift นะครับอันนี้จะเติมง่ายที่สุดแล้วแล้วก็ค่าธรรมเนียมนะครับ 0% ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการเติมก่อนเลยแล้วกันนะครับวิธีการเติมนะครับตอนแรกให้เราเข้าแอป True Money Wallet มาก่อนนะครับแล้วก็ไปยัง เมนูส่งซองของขวัญนะครับจะอยู่ทางฝั่งด้านล่างนะครับแล้วก็เลื่อนมานะครับหาซองแดงๆนะครับก็กดไปนะครับปึ๊บ แล้วก็กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการจะ เติมเข้าระบบนะครับเหมือนผมจะต้องใส่ไป940เมื่อกี้นะ อันนี้ในตัวอย่างเขา50ไง แล้วก็เลือกประเภทใส่ซองของขวัญนะครับเราเลือกเป็นแบ่งจำนวนเงินเท่ากันนะครับแล้วก็จำนวนคนที่รับก็คือ1นะครับประมาณนี้เลยนะแล้วก็กดยืนยันการสร้างครับผมนะสีส้มด้านล่างแล้วก็กดอีกรอบครับผมนะเพื่อทำการสร้างลิงก์ขึ้นมานั่นเองครับผม นี่ครับตอนนี้ผมก็ได้ลิงก์มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์นี้ที่ผมได้ทำการกดสร้างในแอปของผมนะครับมาใส่ในเว็บ LAWABUX นะครับเพื่อที่จะเติมเครดิตนั่นเองครับผมโอเคครับตอนนี้ลิงก์นะครับผมเตรียมไว้แล้วแล้วก็ผมจะกดวางนะครับ เดี๋ยวก็กดที่ช่องว่างๆนะครับเดี๋ยวมันจะตรวจสอบลิงก์นี่ครับมันก็ขึ้นแล้วนะครับผมนะว่าซองของขวัญมูลค่า940 บาทนะครับจากคุณอะไรก็ว่าไปนะตามชื่อของเรานั่นแหละชื่อ True Money Wallet ที่เราได้กด สร้างซองเอาไว้นะครับก็กดยืนยันการเติมเงินครับผมเพื่อเอาเงินจำนวนนี้จากลิงก์นะครับเข้าไปในเว็บไซต์นั่นเองครับผมกดยืนยันการเติมเงินครับ นี่ครับจำนวน940 บาทได้รับเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วครับผมนะนี่ครับตอนนี้ยอดของผมนะที่อยู่ในระบบนะ 1,200 เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมมีอยู่แล้วด้วยนะครับโอเคครับจากนั้นไปในหน้าหลักนะผมกดที่รูปโลโก้LAWABUX ด้านซ้ายบนนะครับมันก็จะมาหน้าแรกนั่นแหละแล้วก็ ถามว่าเรากดไปหน้าที่ผมเลือกผลปีศาจเมื่อกี้ยังไงนะครับ ถ้าตามจริงก็คือเรากดด้านล่างนี้ก็ได้ครับผมเป็นผลปีศาจใหม่ที่เขาได้เพิ่มเข้ามาแต่ถ้า ตามปกติแล้วเนี่ย กด Item Shop ครับตรงนี้ครับ แบบ basic เลยนะกด Item Shop แล้วก็บริการ gift item ต่างๆ Roblox ครับผมนะส่วนบริการอื่นใครสนใจก็เลือกได้ นี่ครับแล้วก็จะมีให้เลือกนะครับ ระหว่าง Blox Fruits กดผลนะครับ Blox Fruits Game Pass แล้วก็ King Legacy กดผล King Legacy Game Pass All Star Tower Defense นะครับแล้วก็ Anime Warrior Anime Dimension นะครับแล้วก็บริการกด Game Pass Map Anime Fighter Simulator อันนี้ก็มีเช่นกันครับผมนะผมก็เพิ่งลงคลิปไปเมื่อไม่นานมานี้เองครับผมนะสำหรับ Anime Fighter Simulator เนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมก็จัดทุกอันแล้วนั่นแหละ <laughs> นะครับคุ้มมากๆก็มาเรื่องของเราต่อนะครับบริการกดผล Blox Fruits นะครับกดไปเลย ไปหน้าที่2นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกนะครับผลกิโลนะครับโอเคในเมื่อเรากดเลือกผลมาแล้วนะครับก็ก่อนที่เราจะทำการกรอกข้อมูลต่างๆนะให้เราเช็คตรงนี้ก่อนนะครับวิธีปิด2 step หรือว่าทำเป็นเมลแดงนะครับถ้าเราไม่ทำตามนี้ก็คือทางระบบ ทีมงานนะครับเขาจะเข้าไปเติมให้ไม่ได้นะครับ ก็ทำเมลแดงให้เรียบร้อยนะครับทำยังไงเดี๋ยวผมพาไปทำให้ดูแล้วกันนะเพราะของผมตอนนี้ก็ยังไม่ทำนะครับวิธีทำก็คือเข้ามาในหน้า setting นะครับกดที่ฟันเฟืองนะครับใครเล่นในมือถือก็กดได้นะกดที่ฟันเฟืองแล้วก็กด setting ครับผมแล้วก็มาตรงนี้ครับผมนะมันจะมี email address ใช่ไหมอันนี้ผม verify เรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวผมก็จะทำการนะครับเปลี่ยนอีเมลนะครับแนะนำว่าให้เปลี่ยนเป็นอีเมลสำรองที่เรามีนะครับเมื่อเรากรอกอีเมลสำรองของเราไปแล้วนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับให้ใส่เป็น password ของปัจจุบันนะ password ปัจจุบันของ ID ของเราตอนนี้นะครับแล้วก็กดเปลี่ยนอีเมลครับผมปึ๊บ อ่ะ ตอนนี้นะครับกลายเป็นเมลแดงแล้วนะครับอันนี้แหละที่เขาเรียกว่าเมลแดงนะครับเป็นเมลแดงปุ๊บแล้วทำไงนะครับไปดูที่ security ก่อนนะครับว่า2 step ได้เปิดอยู่หรือเปล่า2 step ก็ปิดไปด้วยนะครับพอเราทำเมลแดงแล้วนะครับปกติมันจะเปิดไว้ตรงนี้ไงนะครับตอนนี้ก็ มี PIN ก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไรอ่ะเมื่อเราทำตามขั้นตอนตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถมากรอก ID แล้วก็ password ตรงนี้ได้เลยครับผม ตรงนี้รู้สึกว่ามันจะโชว์ให้คุณผู้ชมดูด้วยนะเดี๋ยวผมขอสมมุติแล้วกันนะครับ best evil z ใช่ไหมส่วนตรงนี้ก็อะไรวะเห็นไหมมันสมมุตินะครับผมขอเป็น สมมตินะครับสมมุติ <laughs> ของใคร password เป็นอะไรเนี่ยก็กรอกให้มันตรงนะครับอย่ากรอกผิดนะพยายามอย่ากรอกผิดนะครับแล้วก็ทำเมลแดงก่อนเติมแล้วใช่ไหมก็พิมพ์ไปว่าทำแล้วนะครับนี่ไงเคยพิมพ์ไว้แล้วกลับโลกหนึ่งก่อนสั่งซื้อก็ กลับแล้วกลับแล้วก็ได้ ใครยังไม่กลับอะไรก็พิมพ์ไปตามที่เขาขึ้นมาเมื่อกี้ผมบอกว่ากลับแล้ว ไม่เข้าแทรกระหว่างสั่งซื้อ เข้าใจหรือไม่เข้าใจก็พิมพ์ว่าเข้าใจนะครับก็เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าแทรกนะถ้าเกิดว่าเราสั่งออเดอร์ไปแล้วรอให้แบบ ผลการเติมผลการซื้อผลปีศาจของเราเนี่ยมันอัปเดตก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่ามันเข้าหรือยังสามารถทักแชทหาแอดมินตรงนี้ได้ครับผมจะเป็นการคุยกับแอดมินผ่านเพจ Facebook นะครับหรือไม่ก็ไปรอดูที่หน้าประวัตินะครับอ่ะด้านล่างนะครับจำนวนสินค้านะครับกี่ชิ้นล่ะ จะซื้อหลายชิ้นทำไมเพราะว่ายังไงมันก็ซื้อครั้งเดียวแล้วก็ถาวรไปเลยใช่ไหมล่ะ <laughs> ผลปีศาจเนี่ยก็ซื้อ1ชิ้นครับอ่ะนะแล้วก็กดสั่งซื้อครับผมแค่นั้นเองอ่ะตอนนี้นะครับผมก็กรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะกดสั่งซื้อนะครับเมื่อกี้แอบไปกรอก password มานะครับ ปั๊บกดสั่งซื้อครับผมผลกิโลในราคา30 บาทนะครับสั่งซื้อสินค้าครับ นี่ครับทำรายการสั่งซื้อผลกิโลจำนวน1รายการทั้งหมด30 บาทเรียบร้อยแล้วครับ อ่ะนี่ครับ เราไปดูในหน้าประวัติการสั่งซื้อได้นะครับก็คือเขาจะมีอัปเดตให้เนี่ยเหมือนว่าตอนนี้ก็คือยังไม่ได้เติมใช่ไหมล่ะเนี่ยรอดำเนินการนะครับรอโดยประมาณ1คิวนะครับโอเคเดี๋ยว ในเมื่อคิวไม่เยอะนะครับผมก็จะไปกดสั่งซื้อผลปีศาจอื่นด้วยเลยนะครับดูประวัตินี่กับ อันนี้คือประวัติที่เคยเติมต่างๆนานานะครับอันนี้ประวัติซื้อสินค้าเคยซื้อไก่ตันไปด้วยแล้วก็ตอนนี้กำลังทำรายการอยู่เดี๋ยวผมจะไปซื้อเพิ่มนะครับก็กลับมาในหน้าเดิมครับผมเดี๋ยวเรามาสั่งผลปีศาจอื่น เพิ่มต่อเรื่อยๆเลยนะครับทำให้เขาเนี่ยเข้าครั้งเดียวแล้วก็ซื้อให้เราได้หมดเลยนะครับผล spin ด้วยนะครับ ID Pass ก็กรอกไปเหมือนเดิมเลยครับผมพยายามอย่ากรอกผิดนะครับอันนี้ก็ทำแล้วก็บอกว่าทำแล้วกลับแล้วก็กลับแล้วเข้าใจก็เข้าใจนะครับส่วน password ก็กรอกไปนะครับจำนวนสินค้า1ชิ้นนะครับก็กดไปเลยครับผม ผล spin ครับสั่งผล spin แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปกดผลอื่นๆต่อด้วยแล้วกันนะครับ มาแล้วครับผมอันนี้คือผลFalcon นะครับสั่งแล้วต่อไปครับ นี่ครับสั่งเรียบร้อยแล้วครับผล diamond นะผล love ครับ ผล love ก็เรียบร้อยนะครับรอดำเนินการคิวนะครับผลประตูครับ เรียบร้อยตอนนี้กำลังรอดำเนินการนะครับผลประตูผลพิษครับ ผลสุดท้ายแล้วนะครับมาแล้วครับผมนะอันนี้คือผล Venom Blox Fruits นะครับโอเคก็ตอนนี้นะครับโอ้โหมีคิวรอประมาณ12คิวเลยเหรอ <laughs> เมื่อกี้น่าจะแบบมีคนมาสั่งพร้อมผมด้วยนะครับก็เลยน่าจะต้องรอสักประมาณ 2-3 นาทีผมว่านะหรือไม่ก็5 นาทีแหละผมว่าประมาณนั้นน่าจะโอเคแหละถ้าเราเติมช่วงที่คนไม่เยอะก็คือเราจะได้ไวไงแต่ถ้าเราเติมช่วงที่คนเยอะมันก็จะนานหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในหน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับวิธีกดยังไงนะครับกดที่ชื่อของเรานะครับชื่อ Account ในเว็บไซต์นะครับด้านบนนะครับกดไปแล้วก็กดประวัติการสั่งซื้อนะครับจากนั้นมันก็มาหน้านี้นะครับเห็นไหมแล้วก็เลื่อนดูได้ครับตอนนี้รอดำเนินการอยู่นะครับเห็นไหมเนี่ยทุกผลที่ผมได้กดไปเมื่อตะกี้นะครับกำลังดำเนินการ อันนี้เสร็จแล้วก็คือที่เคยสั่งไว้ก่อนหน้านี้ <laughs> 4 เดือนที่แล้วนะครับไม่เกี่ยวเนาะแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวรอพวกนี้แหละผลปีศาจครับว่าเสร็จเมื่อไหร่นะครับแล้วก็กด refresh ตรงนี้นะครับ กด refresh ตรงนี้นะครับกดดูไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้อย่าเข้า ID นะพยายามอย่าเข้า ID อย่าเข้าเลยดีกว่านะครับเพราะว่าเข้าแล้วเดี๋ยวทางทีมงานเขาจะเด้งออกนะครับก็คือจะเติมให้เราไม่ได้นะ รอครับรอเนี่ยรอ refresh หน้านี้นะครับเมื่อมันขึ้นว่าสำเร็จแล้วเนี่ยครบทุกอันนะครับเราค่อยเข้าเกมแล้วครับแล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับแล้วก็ยืนยันอีเมลนะครับกลับเป็นเหมือนเดิมให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องเป็นเมลแดงแล้วนะเมื่อเติมเสร็จนะรอครับรอครับระหว่างนี้รอเลย โอเคครับตอนนี้นะครับโอ้โหขึ้นสำเร็จแล้วนะครับทุกอันแล้วคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะเข้าเกมนะครับไปเช็คดูนะครับว่าผลปีศาจเนี่ยผมได้รับแล้วจริงหรือเปล่านะครับเนี่ยเห็นไหมมันขึ้นสำเร็จแล้วทุกอันเลยนะครับ โอเคครับผมเข้าเกมมาแล้วนะครับเดี๋ยวขอเช็คผลดูก่อนนะครับเริ่มจากผลแรกเลยแล้วกันนะครับดูนี่ได้หรือยังต้องได้ดิ จ่ายไปเยอะขนาดนี้ไม่ได้ได้ไงโอ้โหได้แล้วก็บอกคุณผู้ชมครับผลกิโลนะครับแต่ว่ายังไม่มี mastery นะครับน่าจะรีวิวได้แค่ skill แรกอะดูดิของจริงเปล่า อะทำอะไรวะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันทำอะไรนะครับโอเคเดี๋ยวค่อยไปลองทีหลังนะครับต้องไปลองเก็บ mastery ก่อนนะครับผลกิโลนะครับเรียบร้อยครับผมผล spin ครับ ผล spin ผล spin นะครับผล spin จะเป็นยังไงวะ เอ้ยอะไรวะ อะไรวะ ลาซอวายนะครับเฮ้ย อะไรวะอะไรวะอะไรวะไม่รู้นะครับน่าจะเป็นการใช้แบบใบพัดนะครับ โบกสะบัดพัดมาไวๆตีเพื่อนนะครับแล้วก็อันนี้ผม ผลฟอลคอนครับผมอันนี้น่าจะบินได้แน่นอนนะ ดูดิอะไรวะ โอ้ยติดปีกครับผู้ชมครับโอ้ยโคตรเท่ skill 2อะไรวะ โอ้ยกรงเล็บเหยี่ยวเหรอเอาวะกรงเล็บฟอลคอนโอ้เปิดปีกปิดปีกนะครับ งอโคตรเท่ โอ้ยเอาวะเปิดปีกปิดปีกเข้ามา ผลต่อไปครับผมผลต่อไปผลอะไรวะผลอะไรวะผลเพชรนะครับผลเพชร จะเหมือนวันพีซลีเจนปะ อ๋อมีการเปิดปิดเพชรนะครับคล้ายๆวันพีซลีเจนเลยเนาะแต่ว่าเขาเล่นเอฟเฟกต์ มากกว่าว่ะเขาเล่นเอฟเฟกต์แบบมีเสียงด้วยนะกด X อะ ยังไงวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายเลยเหรอวะเฮ้ยแรงเกินบางทีแรงเกินผู้ชมครับโหพุ่งใช้เพชรพุ่งอัดหน้าศัตรูตายเลยอะโคตรโหดนะครับยัดเก้ เอ้ยโอ้ยยัดเก้โหดจัดโหดจัดประหลัดบอกโอ้ขนาดประหลัดลาออกยังมาบอกว่าโหดจัดผลต่อไปครับผมผล love ครับผมนะผลแห่งความรักของ ชื่ออะไรแล้วนะแฮนค็อกนะครับแฮนค็อกลืม <laughs> ไม่ได้ดูวันพีซตอนแบบนั้นนานแล้วไง เมโลเมโลเหรอเมโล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 อุ้ยสุดยอดครับคุณผู้ชมครับปล่อยเป็นลำแสงแบบ แห่งความรักออกไปนะโคตรแรงเลยต่อไปครับผมผลประตูผลนี้แหละที่ผมแบบสนใจอยู่ในระดับหนึ่งนะเพราะว่าผมไม่คุ้นเลยนะว่ามาจากพลังของใครวะ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ อะ Spinning Door ก็ดูเฉยๆนะน่าจะต้องรอดู skill หลังๆคุณผู้ชมครับ skill 4 skill 3 skill หลังอะน่าจะเป็นการทะลุมิติหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมหวังว่ามันจะเหมือนแบบ Space Jam ของธานอสอะเพราะว่ามันรูปร่างมันเนี่ยมันเดินออกประตูมาใช่ไหมล่ะน่าจะ warp ไปด้านหลังศัตรูมั้งล็อกเป้าอะน่าจะโหดอยู่โอเคครับผลต่อไปครับผมผลสุดท้ายแล้วนะผลเวนอมนะครับส่วนด้านล่างก็นะครับเคยซื้อไปแล้วโอเคครับนี่ครับPoison Dagger นะครับมีดพิษเหรอ Dagger ที่แปลว่ามีดนะ โอ้โหนี่ไงนี่ไงปามีดรัวๆนะผมแต่น่าจะมองไม่ทันว่าเป็นมีดนะเดี๋ยวขอลองใหม่อีกรอบนึงครับเฮ้ยแต่แรงใช้ได้นะเนี่ยแล้วด้านล่างนี่เป็นพิษด้วยหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ว่าเหยียบไปแล้วแล้วแบบเหยียบแล้วแบบติดพิษนะน่าจะใช่นะครับคุณผู้ชมครับ มีค่า Furry Matter ด้วยนะคล้ายๆผลมังกรเลยนะ น่าจะเอาไปใช้ตอนแปลงร่างมากกว่านะโอเคครับก็กลายเป็นว่าเนี่ยผลปีศาจที่ผมได้ทำการสั่งซื้อมาจากเว็บ LAWABUX นะครับปลอดภัยนะครับแล้วก็ได้ไวด้วยนะครับได้ครบแน่นอน 100% นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากจะสั่งซื้อเหมือนเพ่นะครับซื้อผลปีศาจ Blox Fruits อัปเดต15 ในราคาถูกนะครับก็สามารถเข้าไปที่เว็บ LAWABUX ได้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปด้านล่างนี้นะครับอ่ะก็จะมาในหน้าเว็บนี้นั่นเองครับผมนะ ส่วนวิธีการกดนะครับก็คืออย่างที่บอกไปนะครับกดตรงนี้นะครับแล้วก็กดตรงนี้นะครับแล้วก็นี่ครับกดตรงนี้อีกรอบนะครับก็จะสามารถมาเลือกผลปีศาจได้แล้วนะครับอยากได้ผลอะไรจัดกันได้ครับผมใครที่อยากเอาเวกผลพระแล้วใช้ได้แบบยาวๆนานๆนะครับกดสั่งซื้อตรงนี้เพิ่มไปเลยนะครับผมอีก220 บาทคุ้มมากๆครับผมเรทราคาสุดคุ้มนะบอกเลยคุ้มกว่าเติมเองอีกสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วจ้าบ๊ายบาย นี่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 ปล่อยพลังโชว์เป็นไงล่ะ